บ่เห็นขวยเด้ครับพี่น้อง บ่เห็นขวยเห็นหยังเลย เห็นตั้งแต่ทางครับผม เห็นตั้งแต่ทางเที่ยวเป็นทางเก่าๆ เศร้าๆ ไปแล้วนั่นล่ะ จักสิเป็นจั่งใดดอก บ่มั่นใจครับพี่น้อง บ่มั่นใจ เอา กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าล่ะครับ มาหาหางหนูเหมือนเก่าเช่นเดิมครับผม มาหาเล็มหมายเก่าอีกแล้วครับพี่น้อง หมายเก่าเขาเจ้าครับผม หมายก็หายากเด้ครับพี่น้อง คู่มื้อนี่บ่มีเลย บ่มีหม่องเลยครับ แทบสิบ่มีหม่องเข้าเลยนะ บ่วงก็เต็มอยู่ ไปหม่องใดก็ได้ ไปหม่องบ่มีบ่วงก็ว่าตุย เพราะว่าบ่วงเก่าเขาเจ้าลืมไว้ครับ จักสิเป็นจั่งใดดอก เอาแหงมาหาหางเบิ่งซื่อๆ ครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดก็จั่งหามาลุ้นมาชมนำกันครับพี่น้อง ว่าสิได้จ๊ะทิงจาบ่นั่นนะ จ้ามาจ๊ะทิงจาละมาจ๊ะทิงจาละมาจ๊ะทิงจา
ความโชคความหมานจงเป็นของลูกของหลานเด้อ ค่ำคืนนี้ เอามาลุ้นมาชมไปนำกันครับพี่น้อง หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไร บ่วงก็ยังอยู่ปกติดีอยู่ โอ้ มันเป็นบ่จูบบ่เจ้าเขาครับพี่น้อง มันเป็นบ่จูบบ่เจ้า มันเป็นบ่ตึงบ่ตั้งให้นั่นล่ะ อันที่เว้าที่ว่าไป หนึ่งก็หมายเก่าเขาเจ้า สองก็ทางเดินทางเที่ยวก็จักเป็นจั่งใดดอก มันก็แฮ่งหาหมายใส่ยากครับ ผมหลงบ่วงผมไปเด้อบัด มันหาหมายใส่ยาก มันบ่มีหม่องใส่ครับ <laughs> หลังนี้ก็อยู่ไสล่ะ นี่บ่มีหยังครับผม บ่วงก็ยังซักดื้อๆ อยู่คือเก่าอยู่ นี่ นี่ มิดอยู่เด้ครับพี่น้อง มิดอยู่ นี่แหละก็จั่งขวดหญ้าเขาเจ้า นี่ เจ้าก็มาขวดไว้ใหม่ๆ อยู่ตัวนี้ ก็บ่แม่นผมจะใส่ไปมื้อวานมื้อก่อนนี่ ผมก็มานำฮอยเขาเจ้าคือเก่า <laughs> นี่ครับผม บ่มีหยังครับ มันเป็นทางมาจั่งซี้แหละ ไม่มีอะไร นี่อีกฮอยขวดหญ้าขวดหนึ่ง แสดงว่าหลายเจ้าอยู่เด้อครับพี่น้อง วนเวียนอยู่นี่ กว่าที่ว่ามีฮอยผูกถุงผูกกระดาษนำ นี่ก็บ่มีหยังครับผม บ่คือเด้ครับพี่น้อง บ่คือ บ่คือ ได้ละหลังหนึ่งสองหลังอยู่ก้ามจังนี้ เป็นป่าหญ้าคาครับ นี่หมายเขาเจ้าหมายหนึ่ง ก็สิผู้หนึ่งติ อันนี้ของผมครับ บ่มีหยังเลย โอ้ บ่วงบ่ติ่งบ่ซูนไปเลยครับพี่น้อง นี่ดิ หลังหนึ่ง เหลียวมาก็ซักดื้อๆ อยู่ เห็นอยู่ <laughs> เอ้ย เป็นบ่คือครับพี่น้อง เป็นบ่คือ เป็นไม่คือ นี่หลัง เอ้า อิหยัง ถืกหนูสมบ่บาด โอ้ย ข่อยผมก็ตื่นเบิด บ่วงก็คือซักอยู่คือเก่าอยู่นี่ ผมละเหลียวเบิ่งวงลวดผม มันบ่มีอยู่นี่ เหลียวเข้าไป เดี๋ยว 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 พี่น้อง แม่นละเด้อครับ เสียงฮ้องกรี๊ดขึ้นมานึง ก็สิเป็นบ่ตึงปานใดดอกครับ ตัวบ่ตึง ว้าย เห็นตัวแล้วครับพี่น้อง เห็นตัวแล้ว เดี๋ยวผมเปิดหญ้าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคักๆ เป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนมครับพี่น้อง เอา แต้มแรกแหกหมานมาให้แล้วเด้อครับ บาดนี้ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับผม ว่าถ้าเป็นตัวหนูก็หมานแล้วล่ะครับ บาดนี้ หาแต้มสองต่อครับ แต้มสองต่อ คือแล้ว คือแล้ว <laughs> เอ้ย จักว่าผมเหลียวมาบ่วงคือบ่ล้ม อันนี้ก็บ่มีหยังครับ จักว่าเบิ่งไปเบิ่งมาบ่วงเพิ่นบ่ล้มมันนะ ก็ว่ามันบ่ถืก ก็เฉพาะบ่วงบ่ล้ม เพิ่นตัวน้อยครับ อนุบาลฟันน้ำนม เอา หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไรเลย ว่ามันหยังอยู่จังซี่ตัวหลังหนึ่ง นี่เด้ โอ้ คันบ่หมายไว้นี่หลงแท้ครับ มีการหลงการลืมกันแท้ๆ เอ้า หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม บ่วงลั่นฟ้าวไป เดี๋ยวปรับให้เพิ่นสู้ขึ้นใหม่ก่อน เดี๋ยวเพิ่นเป็นบ้ามาตำมื้อเช้าครับ มานำหาแต้มสองกันต่อครับพี่น้อง หม่องนี้เป็นคุยสาครับ <laughs> นี่หลังนั้นก็บ่มีหยังครับผม เป็นไม้คุยสาครับนี่ ปลาสวบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย ประมาณจักหลังดอกครับ อยู่นี่ก็สิว่าง 10 หลังนี่แหละ ก็หมายเก่าเขาอีกคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้อง หมายเก่าเขาเหมือนเดิม นี่ก็บ่มีหยังครับผม นี่ หลังนี้ก็บ่มีหยัง อันนี้บ่วงผมนี่ อันนี้บ่วงเขาเจ้าลืมเก็บกู้ไปครับ เก่าแล้ว จั่งว่าผมได้ใส่หั่นตั๊ว คันเป็นมาใส่ใหม่ผมก็บ่ใส่ครับ บ่ใส่สับ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม เป็นมิดๆ ครับพี่น้อง เป็นมิดๆ เอ้ย นี่ก็ได้ บ่มีหยังเลยครับผม เป็นทางปล่องลงไปจังซี่นะ ขึ้นมาจังซี่ นี่ขึ้นไปจังซี่ นี่เข้าไปนี่ สิมีบ่ล่ะครับพี่น้อง แต้มสองคือมิดอิ่มซิมอยู่แท้ สิได้จะทิ้งจ่าบ่ หลังนี้ก็บ่มีหยังเลยครับผม โอ้ย ผมย้านแล้วอยู่เด้อพี่น้อง มิดคัก มิดคักเลยบัดนี้ ผมมีความหวังอยู่เด้อครับพี่น้อง หมายนี่ หมายนี่ผมมีความหวังอยู่ กว่าที่ว่า ผมเห็นป่วงชอดออกมานี่ เอ้า มีแนวมาตำบ่วงเด้ครับบัดนี้ นี่ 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 มีแนวมาตำบ่วงเพียกออกมาจังซี่ นี่ นี่ผมใส่ไว้พี้ นี่ ลวดผมเพียกออกมาพี้เลย นี่ทางเพิ่นครับ นี่ เป็นตาถืก ตาถืกพี่น้อง นี่ ก็ยังบ่ถืกครับ ผมใส่ไว้สองหลังคู่เลย <laughs> กันน็อกว่าซั่น แต่ว่าก็เพิ่นบ่มีหยังครับผม เอา ยังอีกจักหลังดอก คอยลุ้นคอยชม เอาใจช่วยผมเนี่ยพี่น้อง ให้มีแต้มสองพอได้เติมกันเนี่ย กับอนุบาลฟันน้ำนม เอา หลังนี้ก็บ่มีหยังครับ มีสัตว์อยู่คือเก่า ทางเก่าแล้วล่ะ พ่อแม่เขาก็สิเอาไปกินเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง นำเก็บ นำเล็ม เอา หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไรเลยจ้า นำเล็มขี้เก่าเขามันก็บ่เท่าใดแล้วพี่น้อง มันก็พอปานนั้นล่ะ นี่บ่วงเขาเจ้าลืมไว้ หนูตำเพียกออกไป นี่ผมก็มาใส่ไว้นี่ ก็บ่มีหยังครับผม แต้มสองก็บ่คือดอกพี่น้อง คันแนวนี่ นี่ก็บ่มีหยังครับ <laughs> ไคตัวยังมีแต้มหนึ่งฮองท้องไว้ล่ะ พอได้ติดถงติดไทยอยู่ <laughs> นี่ก็บ่วงเขาเจ้าครับ นี่สติกเกอร์สักอยู่นี่ บ่วงเก่าแล้ว จักมันบ่มีทางหนูดอกนี่ ลงมาพี้ <laughs> ก็ยังบ่ได้เก็บได้กู้ไป บ่วงของผมนั่นก็ไม่มีอะไร เฮ้ย ผมจุ่มไปเลยครับ อย่าหัวขวนผมเด้อ เอ้า หลังนี้เป็นพานไปครับพี่น้อง เป็นพานไปอยู่ นี่พานบ่วงผมมาจังซี่เลยบัดนี้ นี่แปะลงกับพื้นจังซี่เลย ไปตำหลังทางหน้าให้แหน่แหม ก็คือมิดอยู่เท่าล่ะครับพี่น้อง สามสี่หลังอยู่นี่ <laughs> นี่ล่ะ นั่นหลังนั้นก็บ่มีหยังครับผม โอ้ย เป็นบ่วงพานซื่อๆ พานซื่อๆ หลังนี้ก็ โอ้ย พานไปอีกครับ หนูน้อยนั่นแหละครับนี่ หนูน้อยมาเล่นบ่วงครับ นี่ นี่ เอ้า ไปใส่ล่ะ นี่ครับ หนูน้อยมาเล่นบ่วงผมแล้ว นี่จังซี่ <laughs> เอ้ย เอา ดึงออกมาโลด ปรับใหม่คือเก่าล่ะ นี่ ทับแปะลงไปกับฝุ่นเลย บ่คือครับ บ่คือ นี่อีกหลังหนึ่งพุ่น บิดละงางไปพุ่นเลยบัดนี้ บ่วงผม <laughs> นี่ครับผม ผมใส่ไว้ซื่อนี่ นี่ เหยียดแข้วแนวออกไปพุ่น นี่ จังซี่เลย ม่วนหลายบัด บ่ได้กินหรอกครับ คันแนวนี่ แต่ซ้ำเลาะซ้ำเล็มหมายเก่าเขา ก็สิลึงบ่วงแกนบ่วงเขาไปละตัวพี่น้อง ก็คือสิบ่คือดอกเด้ครับ หมู่สามหลังสุดท้ายอยู่นี่ นี่หลังนี้ก็ เอ้า เป็นบ่วงพานมาอีกคือกันครับนี่ บ่วงพานมาคือกัน โอ้ย หนูน้อยมาเล่นก่อนครับ นี่สองหลังอยู่นี่ก็ไม่มีอะไรครับผม หลังนั้นก็บ่มีหยัง สักคือเดืออยู่หั่น เอา เดี๋ยวผมสิปรับแผนสู้ใหม่ครับ มื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นมาชมกันครับพี่น้อง บ่มีหยังเลยครับมื้อนี้ ห้วย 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 ได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ ได้แต้มหนึ่งอยู่
กะมาพบมาพ้อกันครับพี่น้องกับเช้านี้บาดนี้ หลังจากที่เมื่อคืนนี่ ได้ไปแล้วแต้มหนึ่งครับผม ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม เป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนม จังบักสังเลยครับพี่น้อง จ้าละมาจ้าทิ้ง จ้าละมาจ้าทิ้ง จ้าละมาจ้าทิ้งจ้า ได้ตัวเดียวขอว่าหนูใหญ่อีหยังจักตัวก็บ่ได้ ตัวน้อยก็ขวดเอ็มร้อยอีกพร้อมครับพี่น้อง จนว่าล่วมไว้ จนว่าบ่วงบ่ล้มนั่นละ เอ้า เช้านี้มากับหลานสาวคนสวย ผู้นำโชคนำหมานให้ครับ สิเป็นจังไดก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม
สิเป็นจังไดให้อีกเนาะพี่น้อง เช้านี่สิคือให้บ่ดอกครับ เก็บกู้เมือนำเลย ผมอ่านเกมตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้ว ว่ามันสิบ่คือครับ <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ คันมันคือมันก็คือตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้ว มันก็บ่คือ ได้หนูน้อยตัวหนึ่งวันนี้ เอา หลังนี้ก็ไม่มีอะไร เก็บกู้ไป ย่านได้มาเก็บเอาแต่บ่วงอีกคือเก่าอยู่ครับ เช้านี่ก็ได้พี่น้อง แล้วมั่งจังบักสัง เดี๋ยวมาทางไหนก็มิดอิ่มซิมอยู่ครับ <laughs> บ่เห็นหญ้าเห็นหยังติงเลย ไม่มีอะไรติงคิงเลย มิดจัด มิดจัด พี่น้อง มิดจัด ใช่ละ นี่ก็ไม่มีอะไรครับผม โอ้ย ยุงก็หลายแท้บัดนี้ กัดหน้ามึงมางมึงมางอยู่ <laughs> โอ้ย เอา ถ่าอยู่นี่ซะก่อน เดี๋ยวจังสิมาเอา บ่มีมือถือ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ถืกอยู่นี่เมื่อคืนนี่ ต้นอนุบาลฟันน้ำนมตัวนั้น <laughs> ผมก็เอาบ่วงมาใส่ไว้ใหม่ ก็บ่มีหยังครับ ว่าบัดเทื่อแม่เพิ่น พ่อแม่เพิ่นออกมาตามหานะ เพิ่นสิดมกลิ่นกันมา งิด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  แล้วสิมาตึงเข้าอีกอะนะ <laughs> แล้วก็เว้าไปซั่นล่ะครับ <laughs> เอ้า บ่มีหยังครับผม หลังนี้ โอ้ย มันซ้อนยุงเลยบัดนี้ พุ้น เอ้า เข้าปากแล้วบัดนี้ หลังนี้ก็บ่ทำงานหรอกครับ โอ้ย เก็บกู้บ่วงกลับครับผม ไม่มีอะไรในกอไผ่ เอ้ย นายศาสตร์ นายศาสตร์พี่น้อง หลังนี้ก็บ่มีหยังเลยครับผม เก็บกู้ไปตามระเบียบ หมู่หนึ่งอยู่สานี่ก็สิเป็นจั่งใด เปอร์เซ็นต์กินแห้วสูงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้ว บ่คือครับ บ่คือ เอ้ย <laughs> ย่านมีตัวเดียวตั้งแต่มื้อคืนพุ้นล่ะครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง ใส่แน่ละเดี๋ยวนี้ หลงหม่องขึ้นบ่ เอา บ่วงหลังหนึ่งเสียเด้ครับพี่น้อง นี่ มื้อคืนนี่ผมก็ยามอยู่นี่ มื้อคืนก็ยามอยู่ นี่ ที่เว้าว่าบ่วงเขา อันนี้ ว่าเขาลืมไว้ นี่ผมใส่ไว้นี่ตัว ว่ามันใส่ไว้นี่ตัว เสียไปใส่น้อแบบนี้ ฮะ เสียครับพี่น้อง บ่วงหลังนี้เสีย บ่เห็นหยังเลย หรือแม่นเขามาเอาไปแล้วบ่ หรือจั่งใด สิพาลงไปจั่งใดอยู่บ่บัด คันแม่นถืกหนูนั่นนะครับผม คันสิเว้าว่าคันแม่นถืกหนู สิพาไปไส ก็แม่นถืกหนูนั่นล่ะครับ แนวนี่คิดว่า นี่เด้ มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ นี่ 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 ฮอยมุ่นอุ้ยปุ้ย หรือฮอยจั่งใด หรือฮอยมากัดหากินบ่ นี่ หรือฮอยหนูมากัดหากินพุ้น เอ้า บ่เห็นครับ บ่เห็น เพิ่นสิไปจั่งใดมาจั่งใดน้อบัดนี้ เพิ่นสิพามาพี้อยู่บ่ เอา เดี๋ยวผมหาก่อนครับ เดี๋ยวผมจั่งสิมาหาดอกคัน บ่เห็นอีหลีครับพี่น้อง สรุปแล้วบ่ทันเห็นหนูตัวนี้ นี่แหละ นั่น ไม้ผมก็ยังอยู่อยู่นะ เมื่อคืนผมก็พาพี่พาน้องยามอยู่ เอา จั่งสิมาหาเอาครับ บ่เห็น เห็นหรือบ่เห็นจั่งสิมาเว้ามาว่าสู่ฟัง หรือแม่นเขามาเอาไปแล้วนะ หรือจั่งใด <laughs> เพราะว่าบักสองขามันก็อาละวาดหนักคักเด้อครับพี่น้อง อาละวาดหนักเลยล่ะ เลี้ยงบักสองขานี่ หลังนี้ก็สูนไปซื่อๆครับ โอ้ย หวนที่ได้ หวนที่มีแต้มเติมกันก็เป็นบ่เห็นครับ โอ้ย เอาน้องมีนเอาบ่วงไปไว้ให้ลุงนะ ถือไว้ ลุงบ่มีมือถือ ไป เอานี่นำ สองหลังอยู่นี่ก็บ่มีหยังครับผม เก็บกู้เมือนำเลย เอา เอา <laughs> ถือไว้ เดี๋ยวลุงสิมายามอีกจักสองสามหลังอยู่นี่บ่ เดี๋ยวจั่งสิไปหาหนูตัวนั้น บ่วงเสียหลังหนึ่งตัวน้องมีน มันถืกหนูนั่นล่ะ แต่ว่าลุงแฮ่งหาบ่ทันเห็น หาหนูบ่เห็น หลังนี้ก็บ่มีหยังครับ กู้เมือนำเลย หลังนี้ก็ไม่มีอะไร นำหาแต้มแรกของเช้านี้ครับพี่น้อง สิมีบ่ <laughs> คิดว่าสิบ่คือแล้วล่ะครับ โอ้ย เอามา มา มา มาบ้านเมือซองเฮา กลับบ้านกลับซอง ทางนี้ก็ไม่มีอะไร นี่ครับผม บ่มีหยังทั้งสิ้นเลย มา โอ้ย ยามหนูก็บ่ม่วนครับพี่น้อง เช้านี่ มันเป็นบ่จูบบ่เจ้าบ่หาวให้ <laughs> ตั้งแต่มื้อคืนพุ้นละ ได้ก็ได้หนูน้อย เอา ก็ถือว่าหมานอยู่ล่ะครับ อันนี้ก็บ่มีหยังครับผม นี่ เก็บกู้เมือนำ หลังนี้ก็ไม่มีอะไร หลังนี้ก็ไม่มีอะไร เอ้า บ่วงหลังนี่ผมเสียไปเถอะบัด เอาอีกแล้วเด้อบาดพี่น้อง บ่วงเสียครับ เมื่อคืนก็ยามอยู่ เมื่อคืนนี่ ยามอยู่ว่าหนูพานไปนี่ นี่ผมก็ปรับแผนใหม่ เอามาใส่ไว้นี่ เอาอีกแล้วเด้อบาดนี่ โอ้โห เสียอีกแล้วครับ ที่พาไปใส่ได้ โอ้ย โอ้ย เงือดเลยบาดนี่ เอา อีหยังอีกเลียดแลดอยู่นี่บัด โอ้ย ถืกแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว เอา แต่ว่าบ่แม่นบ่วงหลังหว่างหั้นเด้ครับ นี่ บ่วงหลังนี่ นี่ ผมก็หมายไว้อยู่นี่ นี่ ถืกนี่ครับ ถืกหนูอยู่นี่ นี่ครับผม เป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนมครับพี่น้อง แต้มสองของไฟนี่ แต้มแรกของเช้านี่ครับ แต่ว่าผมงงว่าหลังนี่เสียไปไสอีกบาดนี้ เอ้า ผมก็สิงงอยู่เด้บาดนี้ คันว่าบักสองขาก็คือบ่เอาตัวนั้น หรือแม่นผมสิหลง บ่หลงดอก เรื่องหลงนี่ ผมจำได้อยู่ว่าผมใส่ไว้ซื่อนี่ มันผ่านอยู่นี่ ผมก็เอายับขึ้นไปพุ้น เอาอีกละบาดนี้พี่น้อง เอา เดี๋ยวปลดเอาหนูตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมสิมาหาเบิ่งอีก หนูเสียหลังนี่ก็ได้ เพิ่นเป็นตัวจังซี่ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับผม นำเอาตัวเพิ่นขึ้นมาละ หนูตัวติดบ่วงว่าหั่นนี่ นี่ครับผม เป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนม
หาเบิ่งคักแล้วครับพี่น้อง บ่วงที่เสียไปหลังว่างหั่นนี่ ก็บ่เห็นอีกครับพี่น้อง จักเสียไปไส ผมก็ลงไปหาหลังที่เสียตั้งแต่ที่แรกอยู่สาอีกครับ ก็บ่เห็นครับผม สรุปแล้วหาบ่เห็นครับ จนยอม สรุปแล้วเช้านี้มีหนึ่งแต้มสวยๆครับผม มีหนึ่งแต้มสวยๆ บวกกับมื้อคืนอีกหนึ่งก็เป็นสองบาดนี้ครับ เป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนม คันได้เบิดทุกตัวก็สิเป็นสี่ครับ บวกกับซุ้มที่บ่วงเสียไปนั่น โอ้ เป็นตาเสียดายคักครับ คันซั่นก็สิพอได้เติมกันอยู่นะครับผม เอ้า จ้า มาจะทิ้งจ้าละ มาจะทิ้งจ้า มาจะทิ้งจ้า คือเก่าครับพี่น้อง หมานสุดยอดคือเก่าครับผม ว่าแต่ได้ตัวได้แต้ม เอา ผมกับหลานสาวคนสวยก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเข้าเมือบ้านเมือซองแล้วครับ บาดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม ในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า ฝากกดติดตามหนุ่มอีสานนำด้วยจ้า